สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเวเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับเซเวมีส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงคันนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ คันนี้จัดแต่งตามที่สเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ เป็นรุ่น Ultimate ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับยูโร ห้า คันนี้ก็ยังพอมีรถพร้อมส่งมอบอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อยู่นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ก็คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมทีละอย่างกันได้เลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซเบียกำลังพามา รับชมรถสวยๆนะครับ ก็จะเป็นรุ่น MU-X หนึ่งจุดเก้า เกรด Ultimate นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีที่เซเบียกำลังพามา รีวิวนะครับ เป็นสีขาวมุกเนี่ยจะบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้มีการตกแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเซเบียจะพามาบอกนะครับ คันนี้เเลือกเป็นชุดแต่งของคาโต้ครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ Employer มาให้ในชุดของ เอ็ม สอง นะครับ จะมีหลายรูปแบบรูปทรงเลย ลูกค้าเลือกเป็น เอ็ม สอง ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็จะมีใส่ตัวโลโก้หน้านะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้ามีไฟวิ่งด้วยครับ เวลาเปิดไฟนะครับ พิเศษยิ่งกว่านั้นครับ คันนี้มีการปรับเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ จากเดิมเนี่ยล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากได้เล็กกว่านี้คือเป็นล้อ สิบแปด เป็นงานของเลนโซ่แท้นะครับ รัดด้วยยางโตโยไทนะครับ คันนี้ จัดแต่งให้ครบจากร้านกระมวลการยางนะครับ มีการติดตั้ง ติดตั้งถ่วงล้อนะครับ ตั้งศูนย์ให้ครบเลยจบครบในที่เดียวนะครับสำหรับตัวไฟด้านข้างนะครับมีเรามีครอบตัวกระจกมองข้างมาให้นะครับ สีดำเงาตัดด้วยโลโก้สีแดงนะครับ ตัวประตู มีไฟกราบข้างสีดำตัดด้วยสีแดงก็เป็น เซ็นสัญลักษณ์โลโก้ของคาโต้เขาครับเป็นชุดใหญ่จัดเต็มนะครับคันนี้สำหรับคันนี้ ไฮไลท์ต่อมาครับคันนี้ลูกค้าอยากได้เป็น wrap หลังคาสีดำนะครับเซลเบียก็จัดให้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ สีขาวก็จะตัดเห็นสีดำค่อนข้างชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ด้านหลังคันนี้ก็คือไม่มีการโหลดนะครับ ใส่แค่เปลี่ยนล้อจัดทรงมาให้เฉยคันนี้เป็นรถเดิมๆใส่ล้อเนี่ยเฉยแต่ลูกค้าบอกว่าขอเก็บเงินอีกเดือนสองเดือนจะไปใส่โช้ค Profender ราคาเกือบแสนเลยนะครับ ด้านหลัง นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้แบบนี้แล้วนะครับ ใส่คาดเอวนะครับ เวลาเปิดไฟกลางคืนก็จะมีไฟส่องสว่างเส้นสีแดงมาให้ เวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นให้นะครับ สัญลักษณ์โลโก้ isuzu เล็กลง มีการติดตั้งตัวสเกิร์ตท้ายมาให้ แล้วก็พวก scuff plate ท้ายกันรอยครับ ในชุดของเอ่อของ เอ็ม สอง เรามีมาให้เลยก็คือจัดครบจบเลยนะครับ ซุ้มล้อเอ่อคิ้วล้อเราก็มีให้นะครับทั้งสี่บานเลยเรามีติดตั้งมาให้เลยในชุดของตัวนี้นะครับ ก็คือชุดใหญ่ ยี่สิบสาม ชิ้นเรามีให้ครบนะครับ ยิ่ง wrap หลังคาดำต้องบอกก่อนเลยว่าสวยงามมากๆในของรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมภายในกันบ้างละกันสำหรับตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า เกรด Ultimate ครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้เราได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วตั้งแต่รุ่นเกรด Ultimate นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้รุ่นไหนอะไรไงก็ลองทักมาคุยกับเซลเบียได้นะครับเซลเบียยินดีให้คำปรึกษานะครับมีงบเท่าไหร่อะไรยังไงก็ทักมาคุยกันนะครับ สำหรับหน้าจอเป็นหน้าจอระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วครับสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้เกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เบาะหนังเป็นเบาะหนัง two-tone นะครับสีน้ำตาลแบบนี้อารมณ์ luxury ครับก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็มีไฟ Ambient Light ประตูข้างมาให้ ระบบเตือนจุดอับสายตาเรามีให้นะครับแล้วก็ระบบตัดแสงอัตโนมัติแล้วก็กลุ่มไอตัวกล่องระบบ เอ ดี เอ เอส ระบบปลอดภัยทั้ง สิบสาม จุดเรามีให้ในตัวเกรด Ultimate นะครับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้ว สวยงามมากๆต้องบอกว่าโฉมนี้ขายดียอดขายถล่มทลายเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่ครับก็สามารถทักมาสอบถามกับเซลเบียได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเกรด Ultimate เนาะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งคนขับปรับได้แปดทิศทางฝั่งคนนั่งปรับได้สี่ทิศทางนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือระบบไฟฟ้ามาให้พร้อมระบบออโต้โฮนะครับ มีให้ครบเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถต้องบอกว่าเงื่อนไขตอนนี้ครับจองมารับเงื่อนไขเดียวกับ Motor Expo ไปเลยนะครับจองวันนี้ถ้าเป็น MU-X รับบัตรน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทพร้อมกระเป๋าเดินทาง ยี่สิบ นิ้วครับ สำหรับกระบะทุกรุ่นจองวันนี้ตั้งเป็นต้นไปครับถึงสิ้นเดือนนี้รับบัตรน้ำมัน สามพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียได้เลยนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับเบอร์สายด่วนเซลเบียอยากมีอะไรก็โทรสอบถามได้ครับช่องทางแฟนเพจครับลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า isuzu คลองสิบปทุมธานีเซลเบียก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เซลเบียมีรถสวยๆมาลงให้ทุกวันแคมเปญโปรโมชั่นสามารถเข้าไปกดติดตามมันได้นะครับช่องทางต่อมาช่องทาง YouTube ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer นะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe อยากให้เซลเบียทำรุ่นไหนอะไรไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ช่องทางต่อมาจะเป็นช่องทางทาง TikTok ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ก็มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันเลยมันจะเป็นตัวกระบะหรือว่า MU-X สามารถเข้าไปกดติดตามหรืออยากให้เซเบียทำรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะเซเบียตอบให้ครบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับช่องทางสุดท้ายครับลูกค้าเผื่อจะโทรสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดรถใหม่หรือว่าโทรเข้าศูนย์บริการศูนย์ซ่อมตัวถังและสีก็พิมพ์ใน Google ว่า Isuzu คลองสิบธัญบุรีปทุมธานีนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับทุกช่องทางที่เซลเบียทำนะครับคลิปหน้าเซลเบียจะพามาชมรุ่นไหนอะไรไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่าลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถกับคุณต้อมนะครับ คลิปหน้าจะพามาทำรุ่นไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ